สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องกะทิทางช่อง YouTube กะทิฟอร์ดปทุมธานีนะคะ วันนี้น้องกะทิมีรถ ฟอร์ด เรนเจอร์ ค่ะ เป็น สี่ ประตูยกสูงนะคะ เกียร์ออโต้รุ่น XLT ค่ะ มาในชุดสีของสีขาวนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนกับอีก สองพัน บาทนะคะ เดี๋ยวน้องกะทิพาชมค่ะว่าคันนี้เนี่ยน้องกะทิได้แต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าท่านนี้บ้างนะคะ แต่งเรียบหรูนะคะ ดูแพงนะคะ ตอนนี้ก็รีบตัดสินใจนะคะ ก่อนที่รถจะหมดนะคะ เริ่มจากทางด้านหน้านะคะ น้องกะทิได้มีการติดกระจังหน้านะคะ เป็นทรง Raptor นะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามดวงสีขาวนะคะ กระจังหน้ามีขนาดใหญ่ค่ะ ฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี Ford ทำสีดำด้านให้กับคุณลูกค้านะคะ ด้านบนค่ะ มีการติดสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนะคะ ตัวนี้เป็นการทำสี two-tone นะคะ ม้ามัสแตงนะคะ ทำสีแดงให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ ล้อค่ะ มีการอัปเกรดเป็นล้อขนาดขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ซุ้มล้อค่ะ มีการทำสีดำเงานะคะ ขนาด หก นิ้ว ติดหมุดเงินนะคะ บ่งบอกสถานะค่ะ สองจุดสอง เกียร์ออโต้ หก สปีด กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยว เบ้ามือกันรอยค่ะ ป้องกันรอยเล็บรอยข่วนนะคะ ติดตั้งให้ทุกคัน รวมถึงลายสติกเกอร์นะคะ น้องกะทิได้ออกแบบลายสติกเกอร์ให้กับคุณลูกค้า เรามีแบบให้เลือก สามสิบถึงสี่สิบ แบบเลยนะคะ สอบถามเข้ามาได้ค่ะ roll bar เหล็กค่ะ ตัวนี้เป็น roll bar แขนยาวนะคะ ยี่ห้อ Outlander นะคะ สองหู พร้อมฐานแคมปิ้ง เพิ่มเติมติดตั้งได้ค่ะ ครอบไฟท้ายนะคะ ติดให้เป็นดำเงานะคะ กันชนท้ายค่ะ เหล็ก Outlander นะคะ พร้อมหูลากจูงโอเมก้าสีแดงนะคะ liner ติดให้ค่ะ กันชนท้ายนะคะ เราจะมีไฟที่กรอบป้ายทะเบียนให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเรามีการอัปเกรดให้นะคะ เดิมๆไม่ใช่กันชนท้ายเหล็กนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเข้ามานะคะ เรามีการจองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนนะคะ กดติดตามช่องของน้องกะทิฟอร์ดปทุมธานีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ